สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะ ณัชจะมาพูดถึงเรื่องของการทำ No Contact นั่นเองนะ มันเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนค่ะยังให้ความสงสัยกับเรื่องของการทำ No Contact หรือกฎการไม่ติดต่ออยู่นั่นเองนะคะ ว่าในระหว่างที่เราทำ No Contact ค่ะ ทำไมแฟนเก่าของเราเนี่ยถึงเงียบหายไป จากประสบการณ์ของณัชที่ผ่านมาหลายๆปีนะคะ สำหรับคนที่ทำ No Contact เมื่อเราเงียบค่ะ เขาเองก็จะเงียบไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องคิดว่าการที่เขาไม่ติดต่อคุณในระหว่างที่คุณ No Contact นั้น มันแปลว่าทุกอย่างจบแล้วนะ ยังไม่จบนะคะ ณัชขอบอกเลยว่าทุกอย่างมันยังไม่จบ มันเป็นเพียงแค่กลางทางเท่านั้นเองนะ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของคุณและเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ณัชได้รวบรวมมาให้นะคะ เหตุผลว่าทำไมในระหว่างที่คุณ No Contact นั้น แฟนเก่าของคุณถึงเงียบไปเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดเนาะ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่า เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด หรือการเยียวยาตัวเองนั่นเองนะ ซึ่งณัชจะเอามาโพสต์ให้มาอัปเดตให้บ่อยๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมาทุกวันเนอะ <laughs> แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยว่างนะคะ อ่ะ วันนี้ค่ะ หัวข้อของเราคือทำไมแฟนเก่าถึงเงียบไปในระหว่างที่เราทำ No Contact นะคะ เหตุผลข้อที่หนึ่งก็คือการไม่ได้คุยกันค่ะ มันทำให้เขารู้สึกดีกว่า ทำไมเขาถึงรู้สึกดีคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมาทนฟังคุณพูดเรื่องเดิมๆ คุณแสดงท่าทางเดิมๆ ในเรื่องเดิมๆ เช่นเรื่องการขอร้องอ้อนวอนให้เขากลับมา หรือเรื่องที่คุณและเขามีประเด็นกันอยู่ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากคุยแล้วช่วงนี้นะ ไม่มี ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะคุยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเงียบไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเขามาคุยกับคุณแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกกดดัน รู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าไปต่อไม่ถูกอ่ะ เพราะอะไร เพราะเขาและคุณนั้นได้เลิกลากันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อคนที่ได้เลิกลากันไปแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะ มันไม่มีใครอยากคุยกันแน่นอนนะคะ ยกเว้นแฟนเก่าบางประเภทที่เลิกลากันไปแล้วก็ยังอยากที่จะคุยอยู่ เพราะอะไร เพราะยังอยากให้เป็นเพื่อนกันอยู่ เพราะยังอยากที่จะรู้ความเป็นไป ยังอยากให้อยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่นะคะ แต่ก็มีแฟนเก่าบางประเภทค่ะ ที่เลิกลากันปุ๊บ ตัดทุกอย่างออกเลย เพราะไม่พร้อมที่จะคุยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะจะมาพูดถึงในกรณีแฟนเก่าประเภทที่ว่าเงียบนะ แฟนเก่าที่เลิกแล้วเงียบ ช่วงที่คุณเลิกกันแรกๆ คุณอาจจะยังมีการคุยกันอยู่ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำ no contact ปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งเงียบไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจไป มันคือเรื่องปกตินะ นัดบอกลูกค้านัดหลายคนมากว่ามันคือเรื่องปกติค่ะ ของการทำ no contact ถ้าคุณเงียบอีกฝ่ายก็จะเงียบ เพราะเหมือน เหมือนอยากให้ลองนึกย้อนไปนะคะ ช่วงที่คุณยังพยายามคุยกับเขาอยู่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเงียบมาตั้งนานแล้ว มีแต่คุณเนี่ยแหละค่ะที่เป็นฝ่ายเข้าหาเข้าไปชวนคุยกับเขา มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณและเขายังได้คุยกันอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณ no contact ออกมาค่ะ เขาเองก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีแล้วแหละ <laughs> ที่ไม่มีใครมาชวนฉันคุยทุกวัน ที่ไม่ต้องมาลำบากใจในการคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะเงียบไป เพื่อที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเองก็สบายใจกว่านะ ต่อไปข้อสองค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยกำลังเล่นเกมจิตวิทยากับเขาอยู่ เขาก็เลยเลือกที่จะเล่นเกมนี้กับคุณเช่นเดียวกัน เพราะโดยปกติแล้วค่ะ คุณไม่เคยเงียบอะไรมากมายขนาดนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณต้องเล่นเกมอะไรกับเขาอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นฉันก็เงียบเช่นเดียวกัน เงียบเพื่อดูลาดเลา เงียบเพื่อดูท่าทางของคุณค่ะ ว่าคุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ถ้าเขาเองก็เงียบไปเช่นเดียวกันนะคะ มันถึงเป็นเรื่องปกติเลยนะ ที่เราทำ no contact แล้วอีกฝ่ายก็เงียบไป มันเรียกได้ว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบ ผิดปกติของการของวิธีการใช้ no contact นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม การที่เขาเงียบไปเพราะเขาเองยังโกรธคุณอยู่ เขายังไม่อยากที่จะคุยกับคุณตอนนี้ บางคู่เลิกลากันค่ะ ด้วยเหตุผลที่มันรุนแรงมาก บางคู่เลิกลากันด้วยอารมณ์ที่มันรุนแรง ต่างฝ่ายต่างโกรธ ก่อนเลิกลากันนี่คือแบบใส่กันเป็นชุดเลยนะ คำหยาบมาหมด การทำร้ายร่างกายมาหมดนะคะ ทั้งๆที่ตอนที่ดีกันก็ไม่ใช่แบบนี้ แต่พอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นค่ะ มันเลยทำให้เขาก็ร้อน คุณก็ร้อนนั่นเองนะ การเลิกลากันมันจึงเป็นการเลิกลาที่มันไม่ดีมากเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองยังโกรธอยู่ และเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณด้วย เขาจึงเลือกที่จะเงียบหายไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจจะทำ no contact แล้ว แฟนเก่าของคุณเงียบหายไป มันยังไม่ได้เรียกว่าถึงจุดสิ้นสุดสักทีเดียวนะคะ มันเป็นเพียงแค่กลางทางเท่านั้นนะ คือนัทเห็นหลายคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ลูกค้านัทหลายคนมากค่ะ ที่บอกว่า สมมุติเราทำ no contact อยู่แล้วเขาหายไปมันคือจบแล้วใช่ไหม ก็คือเขาไม่กลับมาแล้วใช่ไหม ยังไม่จบนะคะ อันนี้มันเป็นแค่กลางทางเท่านั้น ยังไม่ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณและเขาเลยนะคะ และการทำ no contact ที่ถูกต้องนั้นค่ะ เมื่อคุณกำหนดเวลาแล้วนะ ว่าคุณจะทำกี่วัน ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน หรือ หกสิบ วันนะคะ เมื่อคุณ เลือกลวก เมื่อคุณเลือกช่วงเวลาได้แล้วค่ะ เมื่อครบกำหนดที่คุณตั้งใจไว้แล้ว คุณต้องเป็นฝ่ายกลับเข้าไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่นัดแนะนำนะ จากประสบการณ์หลายๆปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนใช้แล้วได้ผลมากที่สุดจะอยู่ในช่วงเวลา สามสิบถึงหกสิบ วันนะคะ สามสิบ สี่สิบห้า หรือ หกสิบ วันเนี่ย ช่วง สาม สาม ช่วงเวลาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ใช้แล้วได้ผลมากที่สุดนะ อันนี้เป็นสถิติของนัดเองนะคะ อันนี้เป็น จากที่ผ่านมาเนอะ เราก็มี feedback ต่างๆกลับมาค่ะ นัดก็ได้รวบรวมเก็บไว้ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเวลา สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน หกสิบ วันเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนใช้แล้วประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย จริงๆมันบาง บางคู่มันยังเร็วไปนะคะ แต่คุณและเขาแบบเพิ่งเฟดออกกันได้ไม่ ไม่เท่าไหร่ แค่ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ มันก็เลยยังทำให้เมื่อกลับไปอีกครั้งค่ะ ทุกอย่างมันเลยยังเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นทั้งคุณและเขาค่ะ มันก็เลยทำให้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด วันนั้นมันอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ คุณและเขาอีกเช่นเดียวกันนะคะ การทำ No Contact นั้นเรียกได้ว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆนะ โดยเฉพาะตัวเราเองนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองทั้งสิ้นนะคะ และคือเรื่องของความรักอะนัทบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ แต่อีกฝ่ายไม่รับไม่เอาไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งสิ้น มันก็ไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ตอนนี้คือการที่เขาเงียบไปนั้นก็แปลว่าเขาอาจจะไปเตรียมตัวอะไรของเขาบางอย่าง หรือเขาอาจจะไป อยู่ในสถานที่ที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจมากกว่านะคะ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณกำลังเล่นเกมจิตวิทยากับเขาก็ได้นะ เพราะนัทเชื่อว่าใครหลายๆคนค่ะ เมื่อเงียบไปเนี่ยอีกฝ่ายจะต้องคิดเลยว่าเล่นเกมชัวร์นะ อยากทดสอบฉันละสิ อยากรู้ละสิ แน่นอนนะคะ ใครหลายๆคนต้องคิดอย่างนี้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อเขาเงียบไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ และครบกำหนดแล้วคุณก็กลับเข้าหาเขาใหม่ กลับไปจีบเขาใหม่ค่ะ ทิ้งความสัมพันธ์เก่าๆ ทิ้งความสัมพันธ์เดิมๆไปแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ เข้าไปหาเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อไปสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นัทก็มาไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะ ว่าในระหว่างที่เราทำ No Contact ทำไมเขาถึงเงียบไป แล้วความเงียบของเขานั้นแปลว่าทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วหรือเปล่า ก็เปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ การทำ No Contact นั้นมันต้องใช้กำลังใจและก็ใช้พลังงานอย่างเยอะมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำไปนะ ไปเรื่อยๆ โฟกัสที่ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ มีหลายคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะมันเป็นเรื่องของ อารมณ์ ความรู้สึก ความคิดค่ะ ซึ่งใน สาม เรื่องนี้วันหนึ่งค่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา อย่างหลายๆคู่ที่ตอนเช้ายังสวีทวิดวิวกันดี แต่ตอนบ่ายทำไมคุณถึงโดนเขาบอกเลิก เพราะอะไร เพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดนั่นเองค่ะ มันจึงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อเมื่อคุณทำ No Contact มาสักระยะแล้ว ความคิดของเขาเองมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ความคิดของคุณเองมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ เรียกได้ว่าอยู่โฟกัสไปที่แผนของคุณ อยู่ในแผนของคุณเข้าไว้ค่ะ ทำไปจนจบนะ แล้วก็กลับเข้าหาเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยรอดูผลนะคะ คุณจะรู้ผลก็ต่อเมื่อคุณกลับเข้าไปหาเขาแล้วอีกครั้งค่ะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณและเขามาถึงจุดสิ้นสุดด้วยกันแล้วหรือยังนะคะ คุณจะไปรู้อีกทีตอนนั้น ไม่ใช่ตอนที่คุณทำ No Contact อยู่นั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปสั้นๆเนอะที่นัทจะเอามาไขข้อข้องใจให้ค่ะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะเหลือเกินนะ แล้วก็ลูกค้านะหลายคนค่ะที่มาขอรับคำปรึกษาก็พูดประโยคนี้มาเยอะมากนะ จนนัทรู้สึกว่าเออมันไม่ได้การแล้วแหละนะคะ เพราะใครเดี๋ยวเผื่อมีคนเอาไปใช้แล้วแบบเรียกได้ว่าคิดไปในทางที่ผิด มันจะทำให้คุณเนี่ยเสียโอกาสไปได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นัทก็มาไขข้อข้องใจให้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย